สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยยายลินอินดี้คือเก่า <laughs> มื้อนี้นั่งบ่ค่อยเป็นสุขปานใดพี่น้องจ๋ายายลินหนาวค่ะ แต่ว่าก็เปิดฮีตเอาเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ยายลิน พักฟื้นอยู่นั่นก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามากดเม่นกดไลค์กดแชร์กดส่งกำลังใจดีๆให้ยายลินเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบางเทีคอมเมนต์อาจสิตอบบ่ครบกะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มื้อนี้ยายลินมีแนวมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับฟังเนาะค่ะเนาะซึ่งคลิปที่ยายลินเคยลงไปเกี่ยวกับ คุณพี่สุภัทราหรือว่าเพื่อนๆหลายๆท่านที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาว่าอันคือบ่อันปล่อยให้ ผู้อื่นมาเช่าบ้านอยู่นำเพื่อที่สิได้แบ่งปันค่าใช้จ่ายยายลินก็ได้เว้าไปให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็เว้าถึงขั้นตอนต่างๆ ในการ ปล่อยให้ผู้อื่นมาเช่าอยู่นำถึงยายลินก็ย้านผิดกฎหมายต่างๆเนาะค่ะเนาะ พอดีช่วงยายลินพักฟื้นมานี่ ทางเอเจนซี่เพิ่น ได้มาตรวจบ้านทุกๆ3เดือนเนาะค่ะเนาะค่ะเราก็มาตรวจบ้าน landlord เว้าฮอดยายลินว่าจังใดแน่ว่าติเดี๋ยวยายลินสิมาเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อกะเป็นสิ่งที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆเนาะค่ะเนาะค่ะอย่างน้อยเพิ่นก็ยังเมตตา ผู้หญิงโตน้อยๆหุ่นบางร่างน้อยผู้นี้อยู่เนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็หวังว่า เพิ่นสิบ่ขึ้นค่าเช่าบ้านหลายหรือว่าถ้าเพิ่นขึ้นยายลินก็หวังว่าสิมีโอกาสได้พูดคุย communicate กับเพิ่นในเรื่องต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะก่อนอื่นเราสิมาเว้าถึงสิ่งต่างๆยายลินก็เลยอยากเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าเมื่อนั้นยายลินถามเอเจนซี่นะคะเพิ่นมาเบิ่งบ้านเพิ่นก็ happy ถึงช่างที่มาซ่อมแซมบ้านให้แล้วก็เฮ็ดรั้วใหม่ให้ได้ประตูบ้านใหม่ให้ซึ่งเอเจนซี่เพิ่นก็ดีใจแล้วเพิ่นก็รู้จักยายลินมาตลอดระยะเวลาที่เช่าบ้านหลังนี้อยู่มาปีที่7แล้วเนาะค่ะเนาะเราก็มายืนคุยกับยายลินแต่ว่าเราบ่ขึ้นไปเบิ่งห้องนอนเด้พี่น้องเราบ่ขึ้นไปเบิ่งค่ะแล้วว่าฉันรู้ว่าเธอดูแลบ้านได้ดีเออฉันก็มาเบิ่งตามหน้าที่แล้วก็มีอีหยังให้ฉันช่วยเหลือเธอก็บอกเด้อว่าซั่น ยายลินก็ได้โอกาสเว้าสู่ฟังว่า landlord คุณเจมส์น่ะมานี่เมื่อนั้นฉันตัดสินใจเว้ากับเพิ่นทั้งๆที่ ฉันบ่รู้ว่ามันสมควรที่สิเว้าบ่เรื่องค่าเช่าบ้านโน่นนี่นั่นฉันก็ยืนน้ำตาไหลต่อหน้าเพิ่นเนาะเออยายลินก็เลยเว้าให้เอเจนซี่ฟัง ลาวก็เลยว่าเจ้าน่ะดีแล้วที่เจ้าตัดสินใจเว้านำเพิ่นนั่น ข่อยบ่แม่นเจ้าของบ้าน ข่อยก็ทำตามบริษัทเอเจนซี่ทั่วไป แต่ว่ามันดีที่เจ้าได้เว้ากับเจ้าของบ้าน คุณเจมส์เพิ่นเป็นคนใจดีเด้ เพิ่นบ่แม่นคนใจไม้ไส้ระกำ ขอให้เจ้าเว้า ให้เจ้าเว้าเอา เพิ่นสิลดให้หรือบ่ลดให้นั่นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเพิ่น ข่อยก็เฮ็ดตามหน้าที่ของข่อย ข่อยดีใจที่เจ้าได้มีโอกาสได้พบพ้อ landlord เจ้าของบ้านผู้นี้ แล้วก็หลังจากลาวกลับมา กลับจากบ้านของเจ้าไปแล้ว ลาวได้เว้ากับอันพนักงานแล้วก็หลายๆคนว่า ผู้หญิงคนนี้นะเขาเป็นคนดี ฉันสิพยายามที่สินำช่างไปซอยซ่อมแซมบ้านทุกอย่างสมกับที่เขาจ่ายค่าเช่าแล้วกะ ฉันปลื้มใจภูมิใจที่เขาดูแลบ้านฉันได้ดี ตลอดระยะเวลาที่อยู่มา 6-7 ปีนี่ ฉันบ่เคยพ้อผู้หญิงคนนี้เลย จั่งใดก็ฝากเบิ่งเขานำแหน่เด้อ ฉันก็สิเฮ็ดเท่าที่ฉันสิเฮ็ดได้ในฐานะของผู้เฮ็ดธุรกิจเช่าบ้านทั่วไป แต่ถ้าเป็นไปได้ฉันก็บ่อยากได้ผู้อื่นมาเช่าอยู่บ้านของฉัน เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานั่น คนที่มาเช่าอยู่นี่บ่ได้ดูแลทรัพย์ property ของฉันได้ดีคือผู้หญิงคนนี้ นี่คือสิ่งที่ landlord เพิ่นฝากไว้ให้เอเจนซี่มาเว้าสู่ยายลินฟังนะคะ ค่ะ ยายลินก็ดีใจหลายๆ ซึ่งยายลินก็ได้บอกจุดประสงค์ไปแล้วว่า ถ้าหากว่าฉันบ่สามารถอยู่ได้ เธอพอสิมีบ้านเช่าห้องนอนเดี่ยวได้บ่ ที่ค่าเช่าสิบ่สูงปานนี้ เอเจนซี่เพิ่นก็เลยบอกว่ามี ถ้ามีฉันสิติดต่อเธอเข้ามาเด้อ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งที่เธอสิได้อยู่ผู้เดียวแล้วบ่สามารถสิอยู่บ้านหลังนี้ได้ เธอก็บอก เพราะว่ามันมีห้องเช่า บ้านเช่าห้องเดี่ยวอยู่ว่าซั่น อันนี้ก็คือเอเจนซี่เพิ่นเว้าให้ฟังแบบนี้เนาะ เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็น้ำตาไหล เพิ่นลิโตนยายลินแหมพี่น้อง ด้วยความผูกพัน 6-7 ปีที่บริการ service กันมานี่ ทั้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้ว เพิ่นก็เคยไปเมืองไทย เพิ่นก็รู้ว่ายายลินเป็นคนไทย เพิ่นก็เป็นคนที่ฮักประเทศไทย ฮักคนไทย ลาวก็เลยมีความรู้สึก มีความสัมพันธ์ดีๆกับเฮานะคะ ซึ่งยายลินก็เป็นคนเปิดอกคุย ยายลินเป็นคนที่เปิดอกค่ะพี่น้องค่ะ เป็นคนค่อนข้างที่เปิดอกนะคะ ยายลินก็เลยถามลาวว่า ไหนๆก็เจ้าก็มาแล้ว ให้ข่อยถามเจ้าแด่ ในกรณีที่ถ้าข่อยบ่ย้ายออกนี่ แล้วข่อยเอาผู้อื่นมาอยู่นำนี่ มันสิผิดกฎอีหยังบ่ มันสิผิดกฎทางกฎหมายทางประเทศอังกฤษบ่ ฉันมาอยู่นี่ 10 กว่าปีก็จริง แต่ว่าด้านกฎหมายด้านนี้ฉันบ่ได้รับรู้เด้ เธอพอสิบอกให้ฉันฟังได้บ่ บาดนี้เอเจนซี่เพิ่นก็เข้าใจนะคะ เพิ่นว่าถ้าหากลูกเจ้าบ่อยู่ มันก็เป็นการดีที่เจ้าสิให้ไผสักคนหนึ่งมาเช่าบ้าน เช่าห้องแทนน้องพิมพ์ เพื่อที่สิชดเชยค่าใช้จ่ายที่เธอสูญเสียไป มันก็เป็นการดี แต่ว่า ทางเอเจนซี่สิขอเช็คบุคคลผู้นั้นก่อนนะ ว่าเขามีความชอบธรรมที่สิใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษบ่มี right to work ไหม มีวีซ่าที่อยู่แบบถูกต้องตามกฎหมายบ่พวกฉันจะต้องเช็ค background เขาก่อน ก่อนที่เธอจะให้บุคคลผู้นั้นมาเช่าบ้านอยู่ด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่เอเจนซี่บอกยายลินเฮ็ดให้ยายลินมีความหวังที่สิอยู่บ้านหลังนี้ต่อได้โดยวิธีใดนะคะ แต่บาดที่นี่เอเจนซี่แล้วบอกว่า เธอเบิ่งดีๆเด้อ เธอสิให้ผู้ใดมาเช่าบ้านเช่าซองอยู่นำให้เธอเบิ่งคักๆ แม่นว่าพวกฉันสิตรวจสอบว่าบุคคลผู้นั้น อัน they have the right to stay in the UK มีความถูกต้องชอบธรรมที่สิอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษ หรือเป็นคนพลเมือง หรือมีวีซ่าทำงานทำการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่ผู้ที่หลบลี้หนีภัยมาอยู่ แบบนี้เธอให้เขาอยู่ไม่ได้ อันนี้เพิ่นก็บอก บาดนี้ถ้าพวกฉันตรวจสอบแล้ว เขามีสิทธิ์ที่สิเช่าสิอยู่ กรณีเธอให้เขาอยู่ เธอระวังให้ดีเด้อ ทรัพย์สินเงินทองตรงนี้ฉันบ่การันตีนะ ฉันเป็นคนอังกฤษ ฉันรู้ดี ฉันก็เฮ็ดงานอยู่กับเอเจนซี่บ้านเช่ามาหลายสิบปี ฉันก็อยากให้เธอระมัดระวังตรงจุดนี้ ถ้าเป็นไปได้ให้เอาคนที่เธอรู้จักสนิทสนมชิดเชื้อมาเช่าอยู่นำสิดีกว่า เพราะว่าเธอสิได้รู้จักบุคคลผู้นั้น ว่าเขาเป็นนิสัยแบบใด อันใดแบบใด มันสิง่ายต่อเธอ ขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือสิ่งที่เอเจนซี่แนะนำยายลินนะคะ ค่ะยายลินก็บอกว่าถ้าเรื่องให้ผู้อื่นมาเช่าอยู่นั่น ฉันก็ขอบคุณหลายๆสำหรับรายละเอียดที่เธอแนะนำฉันมาเด้อ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือสิยากอยู่ดอก เพราะว่าห้องนอนทั้งสองห้องบ่สามารถล็อกได้จากข้างนอก มันก็สิเป็นการยากแน่อยู่ ถ้าฉันสิต้องเฮ็ดตรงจุดนั้น ลาวก็เลยว่าถ้าจั่งใดก็ให้บอก เธอมีความคิดมีไอเดียแบบใดสิโยกสิย้ายไปไสก็ให้บอกให้เว้า ให้ฉันได้รับรู้ล่วงหน้า อันนี้คือสิ่งที่เอเจนซี่บอกกล่าวกับยายลินมานะคะ บัดนี้ยายลินก็เลยเว้าว่า ฉันน่ะบ่สามารถที่สิติดต่อส่วนตัวกับคุณเจมส์ก็คือเจ้าของบ้านได้ ถ้าหากว่ามื้อใดมื้อหนึ่งฉันขอความช่วยเหลือของเธอเนี่ย ให้ผ่านเมสเสจของฉันนี่ ไปหาโดยตรง ไปหาแลนด์ลอร์ดโดยตรง ในกรณีที่ฉันมีเรื่องที่สิขอเพิ่นนี่ เธอสิซ่อยฉันได้บ่ ลาวเลยบอกว่าฉันยินดีที่สิซ่อยเธอ ขอให้มันเป็นคำเว้าที่เธอเว้าหรือเขียนเป็นอีเมลมา ที่บ่แม่นพวกฉันเว้าให้เธอเด้ แล้วพวกฉันสิ forward หรือว่าสิเว้ากับ landlord ให้เว้ากับเจ้าของบ้านให้ถ้าเธอบ่มีโอกาสที่สิได้พ้อเพิ่นอีกนั่นน่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เอเจนซี่เพิ่นเมตตาสงสารยายลินมาเนาะค่ะเนาะซึ่ง เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็บ่อยากได้ผู้อื่นมาเซาอยู่เพิ่นต้องการคนที่มาอยู่บ้านหลังนี้เซาแบบ long term ก็คือเซาตลอดไปนั่นแหมพี่น้องเพราะว่าการเปลี่ยน คนมาเซาเพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นเดียวกับผู้ใดแต่ตอนเนี้ยเพิ่นรู้แล้วว่าเพิ่นเดียวอยู่กับยายลินยายลินอยู่มา6-7 ปีเพิ่นก็ปลื้มใจในทุกๆด้านในการทำดูแลความสะอาดทุกอย่างเหมือน property ของตัวเองเหมือนบ้านของตัวเองซึ่ง landlord ก็ happy ในจุดนี้เอเจนซี่ก็ happy ถ้าเกิดยายลินบ่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วเอาผู้อื่นมาอยู่เพิ่นมีความกังวลว่าบุคคลที่มาอยู่จะไม่ดูแล property ทรัพย์สินสมบัติของ landlord หรือว่า landlord ไม่ค่อย happy จังซี่นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผลดีสำหรับเฮาที่เซาอยู่แบบ long term นะคะ ค่ะยายลินก็เลยบอกว่า ฉันอาจจะบ่ย้ายไปไสเพราะว่าเธอบ่ต้องห่วงเรื่องค่าเช่าบ้าน ตลอดระยะเวลา 6-7 ปีที่ผ่านมาฉันก็บ่เคยค้างเธอแม้แต่บาทเดียว ดังนั้นแล้ว ถ้าฉันบ่สามารถที่สิย้ายออกจากบ้านหลังนี้ได้ เหตุผลที่ว่าฉันบ่มีเงินมากเพียงพอที่สิโยกย้าย ฉันก็ต้องทนอยู่จ่ายค่าเช่าบ้านตรงนี้ ถ้าเกิดปีหน้าจังใดฉันก็อาจสิขอความช่วยเหลือจากเธอให้เว้ากับเจ้าของบ้านให้อีกเทื่อนึง ในหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ด้าน ส่วนเพิ่นสิใจดีเมตตากับฉันคือปีนี้หรือบ่อันนั้นก็มา finger cross ให้ความหวังเจ้าของพี่น้องคะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ยายลินก็เลยเอามาเว้าให้พี่ให้น้องฟังถึงการให้ผู้อื่นมาเซาอยู่นี่ กับเฮานี่เซาได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าต้องผ่านการตรวจสอบของเอเจนซี่นะคะทางนี้ทางนั้นก็เพื่อความปลอดภัยระหว่างตัวยายลินเองแล้วก็ ทางเอเจนซี่เอง เพราะว่าถ้าเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียหายขึ้นมายายลินจะต้องรับบทหนักอยู่ผู้เดียว ซึ่งมันบ่ถูกต้องเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังยายลินก็เลยนำความรู้ในจุดนี้สาระดีๆ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังถึงการใช้ชีวิตในต่างแดนเช่าบ้านอยู่ในต่างแดน กรณีที่สิต้องอยู่บ้านหลังนี้เฮาสิต้องเฮ็ดจังใดเดวกับผู้ใดก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังแบ่งปัน ก็หวังว่าสิเป็นสาระดีๆ ให้สายฝอให้พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ผู้ที่อยากรู้เรื่องราวชีวิตในต่างแดน ในอีกมุมหนึ่งของบ้านน้อยยายลินนะคะค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ทุก ๆกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ